ลำดับการปฏิบัติเพื่ออารหัตผลพิขุทั้งหลายเราย่อมไม่กล่าวการประสบความพอใจในอารหัตถถผลด้วยการกระทรมอันดับแรกเพียงอันดับเดียวพิขุทั้งหลายก็แต่ว่าการประสบความพอใจในอารหัตถถผลย่อมมีได้เพราะการศึกษาโดยลำดับเพราะการกระทรมโดยลำดับเพราะการปฏิบัติโดยลำดับพิขุทั้งหลาย ก็การประสบความพอใจในอรหัต,ตผลย่อมมีได้เพราะการศึกษาโดยลำดับเพราะการกระทำโดยลำดับเพราะการปฏิบัติโดยลำดับนั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายบุรุษบุคคลในกรณีนี้เป็นผู้มีศรัทธาเกิดขึ้นแล้วย่อมเข้าไปหาเมื่อเข้าไปหาย่อมเข้าไปนั่งใกล้เมื่อเข้าไปนั่งใกล้ย่อมเงี่ยโสดลงสดับ ผู้เงียสวดลงสดับย่อมได้ฟังธรรมครั้นฟังแล้วย่อมทรงจำธรรมไว้ย่อมใครครวญพิจารณาซึ่งเนื้อความแห่งธรรมทั้งหลายที่ตนทรงจำไว้เมื่อเขาใครครวญพิจารณาซึ่งเนื้อความแห่งธรรมนั้นอยู่ธรรมทั้งหลายย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์เมื่อธรรมทนต่อการเพ่งพิสูจน์มีอยู่ฉันทะย่อมเกิดผู้เกิดฉันทะแล้วย่อมมีอุตสาหะ ครั้นมีอุสาหะแล้วย่อมใช้ดุญยพินิษครั้นใช้ดุญยพินิษแล้วย่อมตั้งตนไว้ในธรรมนั้นผู้มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งบรมสัตว์ด้วยกายด้วยย่อมเห็นแจ้งแทงตลอดซึ่งบรมสัตว์นั้นด้วยปัญญาด้วย